ดราม่ากับบัตรพิมรี่พายค่ะ ช็อกหนักพิมรี่พายขาดทุนยับ สี่สิบสาม ล้านเพียง สอง นาที กลายเป็นกระแสที่ดังฮือฮาไม่หยุดแล้วค่ะกับกรณีของสาวพิมรี่พายเจอดราม่าหนักเดินในไลฟ์ที่ผ่านมาพิมรี่พายได้เปิดกระแสใหม่ ซึ่งได้มีการทำการไลฟ์ขายตั๋วชมฟุตบอลศึกแดงเดือดระหว่างแมนยูและลิเวอร์พูลถึง สองหมื่น ใบ แต่งานนี้นะคะทางบัตรซ้อมของแมนยูและลิเวอร์พูลแบบว่าใกล้ชิด จับสลากไปทานข้าวกันกับนักเตะอีกหนึ่งมื้อ รวมไปถึงบัตรซ้อมของแจ็คสันหวัง ซึ่ง สองร้อย ใบก็มีการจับสลากไปทานข้าวใกล้ชิดกับแจ็คสันหวังอีกหนึ่งมื้อเช่นกันค่ะ งานนี้นะคะพิมรี่พายจัดหนักจัดเต็มเลย โดยทางด้านของคุณวินิตผู้จัดศึกแดงเดือดออกมาชี้แจง กรณีที่พิมรี่พายมีการนำบัตรไปจำหน่ายค่ะ ว่าเป็นโควต้าของสองทีมที่ให้แต่ละประเทศ ส่วนที่เหลือตีกลับมาไม่ใช่ส่วนของตั๋วที่ขายในระบบค่ะ โดยพิมรี่พายก็มาขอซื้อก็ขายไปในราคาปกติ แต่ทางด้านพิมรี่พายไปขายเอง ราคาที่พิมรี่พายขายนั้นทำเอาแฟนๆนักเตะก็อยากได้ตั๋วมาครอบครอง ส่วนพิมรี่พายยังช็อกกับยอดเงินที่ขาดทุนของตนในการทำโปรเจกต์นี้ มีตัวเลขที่ขาดทุนถึง สี่สิบสาม ล้านบาท ในเวลาเพียงแค่ สอง นาที เจ้าแม่โปรเจกต์ตลอดกาล กล้าได้กล้าเสียฐานลูกค้าแฟนคลับถึงแน่นหนาขนาดนี้ค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นำมาฝากค่ะ